เสาเดี่ยวหลังบ้านนะครับสองต้นตรงนี้นะครับอย่าเรียกว่าหลังบ้านเนาะเรียกว่าเสาเดี่ยวด้านหลังแล้วกัน เสาเดี่ยวด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นกรณีวางอยู่บนพื้นคอนกรีตแบบนี้นะครับอ่ะที่ปูกระเบื้องเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ต้องลงเสาเข็มก็ได้นะครับก็วางลงไปเลยแต่ถ้ามันวางอยู่ตรงตรงดินอย่างนี้นะครับตรงนี้คือวางตรงดิน ตรงดินอย่างเงี้ยด้านล่างเนี่ยเราก็จะมีเสาเข็มอยู่นะครับซึ่งแนะนำตรงๆว่านะครับถ้าคุณลงฝั่งนี้ด้วยนะครับอ่ะลงฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ผมก็แนะนำว่าให้ลงด้วยมันจะได้ทรุดตัวลงพร้อมๆกันนะครับเหมือนขาเก้าอี้นะขาเก้าอี้มีทั้งหมดสี่ขาเนาะสี่ขาอ่ะอย่างนี้สี่ขาวางตรงๆลงไปฟึบ นะครับมันก็สามารถยืนด้วยตัวของเขาเองเนาะแล้วเวลาทรุดตัวเขาจะทรุดตัวพร้อมกันนะครับอันนี้คือข้อแนะนำในการเลือกใช้งานฐานรากสำหรับงานหลังคาแบบนี้ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านรัชชาเจ็ดพระรามห้าหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หลังนี้นะครับเป็นงานต่อเติมที่แบบว่าทำหน้าบ้านทำข้างบ้านแล้วก็ทำหลังบ้านนะครับมีการเลือกใช้งานฐานรากที่แตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมซึ่งเอาตั้งแต่งานหน้าบ้านก่อนนะครับงานหน้าบ้านจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานฐานรากเนี่ยแบบเดียวกับหลังบ้านก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วอยู่ที่งบประมาณเป็นหลักนะการที่คุณจะออกแบบนะครับหลังคาหน้าบ้านเนี่ยในการที่จะต่อเติมนะครับผมแนะนำนะถ้าคุณทำหลังคาแบบนี้แล้วคุณไม่ลงเสาเข็มเลยมันจะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะครับเช่นพื้นมันทรุดตัวมันก็จะดึงหลังคาลงมาด้วยนะครับในทางกลับกันก็คือถ้าคุณใช้เสาเข็มแล้วเสาเข็มเนี่ยมีความแตกต่างกันออกไปตรงนี้เนี่ยคุณก็ควรที่จะมีความรู้แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลก่อนในกรณีหลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกใช้เป็นสองเสาเข็มนั่นก็คือบริเวณหน้าบ้านจะใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรในการที่จะใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรเนี่ยซึ่ง ในการออกแบบนะครับในการรับน้ำหนักเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้แบบสบายๆเลยนะครับก็คือน้ำหนักของหลังคาเนี่ยมันไม่เยอะนะฮะในการที่จะคุณจะใช้ไมโครไพล์มาลงถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้เหมือนกันนะครับเสาเข็มไมโครไพล์ถ้าตอกลงไปเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับเพื่อที่จะรับโครงหลังคาแบบนี้ผมมองว่ามันอาจจะ over spec ไปนิดนึงอาจจะเกินงบไปนิดนึงนะครับในทางกลับกันก็คือถ้าเราใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเขาสามารถรับน้ำหนักหลังคาอย่างเงี้ยได้สบายๆเลยถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยไมโครไพล์ยังมีน้อยมากๆนะครับในการใช้งานแล้วก็ราคาสูงมาก
ต้องบอกว่า สิบ ปีที่แล้วเนี่ยไมโครไพล์หนึ่งต้นเนี่ยราคาประมาณต้นหนึ่งประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณสักหมื่นต้นๆเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าต่ำกว่าหมื่นมีไหมก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าต่ำกว่าหมื่นส่วนมากแล้วเนี่ยคุณก็จะไปเจอช่างเนี่ยรับตอกเองนะครับแล้วก็หล่อเสาเข็มเอง ตรงนี้มันจะเสี่ยงผมผมบอกนิดนึงว่ามันจะเสี่ยงยังไงนะฮะ เสี่ยงตรงที่ว่าช่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดปัญหาแล้วคุณตามตัวยากนะในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าจ้างแบบบริษัทตอกนะครับไม่ไม่ต้องเป็นบริษัทผมก็ได้เป็นบริษัทอื่นๆก็ได้นะคุณอาจจะตามตัวได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในการตอกใช้ไมโครไพล์เนี่ยมันมีการนับโบเขานะครับมีการ test ของความลึกอยู่ แต่ถ้าเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยม ลงเต็มที่เนี่ยก็ได้ประมาณ หก เมตร ถ้าถามว่า หก เมตรเนี่ยความยาวของเสาเข็มขนาดไหน เอาง่ายๆเลยว่าความสูงของ หก เมตรเนี่ยเท่ากับคุณวางเสาเข็มแนวตั้งเนี่ยนะครับสูงเท่ากับตัวบ้าน ก็คือบ้านเนี่ยหลังนึงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าชั้นหนึ่งก็ประมาณ สาม เมตร สอง ชั้นก็ หก เมตรนะครับความยาว หก เมตรนะครับกดลงไปถึงใต้ดิน ดังนั้น หก เมตรตรงนี้เนี่ยเขาสามารถรับน้ำหนักหลังคาได้สบายๆนะในส่วนของการลงเสาเข็มก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเลือกที่จะใช้ลงเสาเข็มในส่วนของเสาแผงหน้าบ้านนะครับเสาแผงตรงนี้ข้างล่างเนี่ยจะมีเสาเข็มอยู่หนึ่งต้นนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะถ้าเป็นเสาแผงแบบนี้ผมแนะนำว่าถ้าจะให้ดีเลยนะครับลงเป็นสองต้นคู่นะก็คือด้วยระยะของเสาแผงเนี่ยเขามีความกว้างนะครับค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเจ้าเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยต้องบอกว่าความอ่าหน้าตัดเส้นรอบวงนะครับโดยประมาณนะประมาณสักสิบเซนกว่าๆได้นะครับก็ประมาณนี้ไม่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับถ้าลงต้นเดียวถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ทางบริษัทเนี่ยจะแนะนำให้ลงเป็นสองต้นคู่ดีกว่าถ้ารับเสาแผงนะครับถ้าลงสองต้นคู่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่าหลังคาประมาณนี้สบายๆแน่นอนนะถ้าเปรียบเทียบกับไมโครไพล์ไมโครไพล์เนี่ยนะครับตอกต้นเดียวได้เลยแต่ด้วยความลึกเนี่ยสิบแปดเมตรคุณผู้ชมนะครับลงไปเนี่ยลึกมากดังนั้นเนี่ยมันจะ over spec ไปนิดนึงนะในส่วนของ เสาเดี่ยวหลังบ้านนะครับสองต้นตรงนี้นะครับอย่าเรียกว่าหลังบ้านเนาะเรียกว่าเสาเดี่ยวด้านหลังแล้วกัน เสาเดี่ยวด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นกรณีวางอยู่บนพื้นคอนกรีตแบบนี้นะครับอ่ะที่ปูกระเบื้องเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ต้องลงเสาเข็มก็ได้นะครับก็วางลงไปเลยแต่ถ้ามันวางอยู่ตรงตรงดินอย่างนี้นะครับตรงนี้คือวางตรงดิน ตรงดินอย่างเงี้ยด้านล่างเนี่ยเราก็จะมีเสาเข็มอยู่นะครับซึ่งแนะนำตรงๆว่านะครับถ้าคุณลงฝั่งนี้ด้วยนะครับอ่าลงฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ผมก็แนะนำว่าให้ลงด้วยมันจะได้ทรุดตัวพร้อมๆกันถ้าคุณบอกว่าอ่าฝั่งนี้เป็นพื้นคอนกรีตฝั่งนี้เป็นพื้นคอนกรีตนะครับแล้วก็ลงสองต้นคู่หน้าได้ไหมก็ตอบเลยว่าสองต้นคู่หน้าเนี่ยบังคับให้ลงอยู่แล้วแต่สองต้นคู่หลังถ้าเป็นคอนกรีตจริงๆก็วางได้เหมือนกันไม่ต้องลงก็ได้แต่ถ้าอีกฝั่งนึงเป็นดินและอีกฝั่งนึงเป็นคอนกรีตก็แนะนำว่าให้ลงทั้งสองฝั่งนะครับและถ้าทั้งสองฝั่งเป็นดินก็ลงสองฝั่งเลยนะครับมันจะได้ทรุดตัวลงพร้อมๆกันนะครับเหมือนขาเก้าอี้นะขาเก้าอี้มีทั้งหมดสี่ขาเนาะสี่ขาอ่าอย่างนี้สี่ขาวางตรงๆลงไปฟึบ นะครับ มันก็สามารถยืนด้วยตัวของเขาเองเนาะแล้วเวลาทรุดตัวเขาจะทรุดตัวพร้อมกันนะครับ อันนี้คือข้อแนะนำในการเลือกใช้งานฐานรากสำหรับงานหลังคาแบบนี้นะเมื่อคุณเข้าใจงานฐานรากเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะแนะนำงานหลังคา ซึ่งงานหลังคาประเภทนี้เนี่ยเป็นงานหลังคาสไตล์โมเดิร์นที่แบบหลาย ๆ บ้านก็ทำกันหมดแล้วแหละนะครับ หลัง ๆ นี่ก็ใช้เป็นแนวนี้กันหมดแล้วนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วก็มีคู่เปรียบเทียบเนี่ยค่อนข้างหลายเจ้านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้คุณมองว่าในการที่จะมีคู่เทียบหลาย ๆ เจ้านะครับในการเสนอราคาให้กับคุณเนี่ยคุณต้องมองอย่างหนึ่งนะว่าหลังคาเนี่ยจะอยู่กับบ้านคุณไปอีกนานนะไม่ใช่ว่าคุณใช้ไปสัก สาม ปี แล้วคุณก็รื้อทำใหม่แบบนี้ไม่ไม่จริงนะฮะอย่างบ้านผมเนี่ยทำหลังคาหน้าบ้านมา สมัยก่อนผมอยู่ทาวน์โฮมเนาะแล้วเราก็เป็นเจ้าแรก ๆ นะครับที่ใช้เป็นหลังคาแบบซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำเนี่ยเราก็พยายามทำออกมาให้มันสวยเนาะปัจจุบันเนี่ยใช้งานมาประมาณเกือบเกือบสิบปีแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับด้วยลักษณะหรือคำแนะนำเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมแนะนำไปเมื่อข้างต้นเลย ผมก็ทำการลงเสาเข็ม สอง ต้นคู่หน้านะครับแล้วก็ทำเป็นหลังคาโมเดิร์นแบบนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่าอายุการใช้งานเมื่อผ่านไปสัก สี่ ปี ห้า ปี มันก็มีโอกาสที่ หลังคาตรงนี้นะครับน้ำมันจะรั่วได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่างานหลังคาสไตล์โมเดิร์นเนี่ยกรอบเหล็กเนี่ยนะครับสีดำๆตรงนี้ตีล้อมรอบคุณสังเกตไหมทีนี้เจ้าแผ่นเมทัลชีทเนี่ยนะครับเขาจะเอามาชนกับขอบเหล็ก อันนี้คือแผ่นเมทัลชีทอันนี้คือขอบเหล็กเนาะเขาจะมาชนกันแบบนี้นะครับช่างบางช่างเนี่ยนะครับเขายิงแค่ซิลิโคนฟืดไปนะครับพอยิงซิลิโคนไปเสร็จเป็นไงรู้ไหม อนาคตซิลิโคนพวกนี้นะครับมันมีอายุการใช้งานนะสัก สาม ปีมันก็จะเริ่มปิ้นเริ่มเสื่อม แล้วน้ำก็จะเริ่มรั่วแล้วนะครับถ้าคุณโทรตามให้เขามาเก็บงาน คุณอาจจะโทรไม่ติดหรือเขาอาจจะเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณทำกับบริษัท คุณสามารถโทรตามได้ บริษัทมีที่อยู่มีตัวตนเบอร์ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับปัจจุบันนี้จดทะเบียนมาเข้าปีที่ สี่ แล้ว ก็ต้องบอกว่ายังใช้เบอร์เดิมลายเดิมอยู่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่อยากจะแนะนำก็คืออ่าทางต้องบอกต้องพูดยังไงเดี๋ยวทางเราอะนะครับเรามีการรับประกันหลังการขายด้วยเนาะเรารับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีนะครับถามว่า หนึ่ง ปีเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าปีหนึ่งอะน้ำมันไม่รั่วเลยนะครับผ่านไปปีที่ สอง ปีที่ สาม มันก็จะไม่เกิดปัญหาเว้นแต่เจ้าซิลิโคนเนี่ยพอมันเสื่อมนะครับพอมันเสื่อมเสร็จถามว่าหมดการรับประกันไปแล้ว คุณสามารถโทรให้เราไปช่วย service ช่วยดูแลได้ แล้วก็อาจจะคิดค่าใช้จ่ายเช่นค่าน้ำมันรถค่าช่างนะครับค่าซิลิโคนก็ไม่กี่บาทนะเอาว่าตามตัวได้แล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับงานหลังคาหน้าบ้านประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่ง ผมเคยพูดไปแล้วหลายคลิป แล้วก็ต้องบอกว่าในหลาย ๆ คลิปเนี่ยมันก็จะเป็นการแนะนำที่แตกต่างกันออกไป บางคลิปก็อาจจะมีแบบซ้ำๆกันบ้างนะครับ แต่วันนี้เนี่ยอยากจะลง detail เรื่องของการใช้งานเป็นหลัก เพราะว่าการใช้งานตรงนี้คุณผู้ชมนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับหน้าตาคล้ายๆกันหมดแหละทุกเจ้า แต่คุณอย่าลืมนะ อย่างที่ผมเน้นย้ำก็คืองานหลังคาเนี่ยนะครับคุณจะต้องใช้ไปอีกนานนะครับสิบ ยี่สิบ ปีมันอยู่กับคุณได้แน่นอนเนาะเพราะว่าเหล็กพวกนี้นะครับ เมื่อใช้ไปนานๆอ่ะผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันผ่านไปสักสามปีห้าปีเนี่ยเหล็กพวกนี้มันจะเริ่มเป็นสนิมละมันจะเริ่มลอกเป็นคราบๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพี่หลังนี้หน่อยนี่มันเริ่มเป็นหน่อยละแต่เราไม่บอกบ้านเลขที่นะเห็นข้างบนไหมเริ่มมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆฮะเนี่ยเห็นไหมเริ่มเป็นสนิมแล้วเห็นเนาะอ่ะ ผมอธิบายแบบนี้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับอย่างของเราเนี่ยเราใช้สีอย่างดีเลยนะ ที โอ เอ เกรด เอ ด้วยนะครับ เอฟ แปดแปดแปด คือใช้แบบอย่างดีเลย แล้วก็ด้านในอะนะฮะก่อนจะทาสีจริงเนี่ยเรามีการทาสีกันสนิมด้วยนะครับแต่ถามว่าเนี่ยเหล็กเนี่ยโดนแดดโดนฝนทุกวันใช้คำว่าทุกวันเลยนะนะครับมันก็เสื่อมเนาะสีมันก็ต้องเสื่อมตามสภาพเนาะต่อให้ดียังไงมันก็ต้องเสื่อมเนาะอย่างบางบางยี่ห้อก็รับประกันสิบปีสิบห้าปีก็ว่ากันไปมันมีอายุการใช้งานเห็นไหมครับทีนี้พอเสื่อมเสร็จเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นก็คือหนึ่งเลย ถ้าช่างเนี่ยไม่ได้ทาสีกันสนิมภายในมันก็จะผุเป็นสนิมนะครับเนาะแล้วก็ถ้าช่างเนี่ยไม่ได้ใช้สีภายนอกเนี่ยนะครับเช่นแบบสีดำที่ผมใช้เนี่ยเป็นสีอย่างดีเนี่ยสีดำมันจะลอกไปก่อน นะครับต่อให้ลอกไปเสร็จไปเจอกันสนิมกันสนิมก็ลอกอีกเนาะซึ่งตรงนี้แหละนะครับที่ผมกำลังจะบอกว่าข้อเสียของหลังคาโมเดิร์นเลยนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยไม่เหมือนหลังคาสมัยก่อนเนาะเพราะว่าหลังคาสมัยก่อนเนี่ยนั่นก็คือเอาโครงเหล็กตั้งใช่ไหมแล้วก็เอาแผ่นหลังคามาปิดโครงเหล็กซึ่งโครงเหล็กเนี่ยแทบไม่โดนต้องบอกไงเดี๋ยวแทบไม่โดนฝนนะครับอาจจะโดนแดดบ้างนะครับแต่ถามว่าอายุการใช้งานเนี่ยเมื่อเอาหลังคามาปิดแล้วเนี่ยนะครับมันจะใช้งานได้นานกว่าแน่นอนแต่อันนี้คือเราเอาเหล็กตีกรอบรอบแล้วก็เอาหลังคาเนี่ยมาใส่ไว้ข้างในดังนั้นเนี่ยเหล็กที่ตีกรอบรอบเนี่ยก็จะโดนโดนแดด อ่าโดนฝนโดนลมเป็นสนิมผุก่อนได้เร็วกว่าดังนั้นในการ maintenance ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าจะต้อง maintenance ด้วยนะครับสามปีห้าปีก็ต้องมีการอ่ามาทาสีเพิ่มอะไรเพิ่มหน่อยเนาะไม่ใช่ว่างานของเราอย่างเดียวนะทุกงานที่เป็นหลังคาทรงแบบเนี้ยนะครับมันจะเริ่มเป็นสนิมค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ซึ่งที่ผมแนะนำไปทั้งหมดนี้นะครับต้องบอกว่าแนะนำด้วยความจริงใจแล้วกันเพราะว่าเราก็เป็นเจ้าแรกๆที่คิดแบบหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับถามว่ากล้าเคลมว่าเป็นเจ้าแรกๆไหมก็ต้องบอกว่าเราทำคลิปเป็นเจ้าแรกๆเลยนะที่สอนวิธีการทำโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกกับบ้านผมทำมาประมาณเกือบๆสิบปีแล้วนะครับเรารู้ปัญหาดีเนาะเพราะว่าเราก็ใช้เองด้วยนะครับผมเนี่ยจะให้ทางเขาเรียกว่าให้ทางช่างของบริษัทเนี่ยนะครับมาเก็บสีนะครับ สามสี่ ปีมาทาทีหนึ่งเพราะว่าถามว่ามาทาเสร็จมันก็ได้หลังคาใหม่เนาะสีกระปุกหนึ่งก็แค่ร้อยกว่าบาทเองคุณผู้ชมร้อยกว่าบาทเนี่ยทาโครงได้เกือบหมดเลยนะนะครับส่วนมากเนี่ยข้างในเนี่ยไม่ค่อยได้ทาหรอกถ้าเป็นพวกแปรอาเสนะครับจันทันพวกเนี้ยนะครับที่อยู่ใต้หลังคาพวกเนี้ยนะครับอันนี้คืออยู่ใต้หลังคาเนาะอย่างที่ผมบอกอะหลังคาคุมเหล็กใช่ไหมถ้าถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหลังคาคุมเหล็กหมดเลยจะไม่มีกรอบใช่ไหมซึ่งเหล็กเจ้าใต้หลังคาพวกเนี้ยไม่เป็นสนิมไม่ผุไม่ก่อนไม่อะไรทั้งสิ้นโดยส่วนมากแล้วจะเป็นพวกที่ทาสีนะเป็นพวกเสาแผงอ่าเป็นพวกกรอบเหล็กข้างนอกพวกนี้นะครับนะกระปุกหนึ่งร้อยกว่าบาทจ้างช่างเต็มที่ก็สาม ร้อย สี่ร้อยนะครับเขาทา สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือการ maintenance เนาะแล้วก็แนะนำด้วยความจริงใจก็คือเจอปัญหามาก่อน รู้แล้วก็ใช้จริงนะครับก่อนที่จะทำให้คนอื่นผมบอกให้เลยนะหลังแรกที่เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นไวนิลฝ้าระแนงเมทัลชีทฝ้าระแนงหรือไม่ใส่ฝ้าระแนงนะครับใช้โครงลักษณะแบบเดียวกันคล้ายกันแก้แค่ข้างในนิดหน่อยถ้าใส่ฝ้าก็เพิ่มเพิ่มเหล็กแปรฝ้านิดหน่อยนะครับ drop ฝ้านิดหน่อยก็คือลักษณะ โดยรวมเนี่ยการใช้งานเนี่ยเหมือนกันและผมก็พูดและยืนยันว่าหลังแรกที่ผมทำนะครับก็คือบ้านตัวเองนี่แหละนะครับไม่เคยไปทำให้ลูกค้าก่อนเลยทำบ้านตัวเองก่อนเป็นหลังแรกนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อย่างผมเนี่ยซื้อบ้านมาราคาหลายสิบล้านนะก็มาทุบบ้านตัวเองก่อนมาทุบห้องนงห้องน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูจากนั้นเราค่อยไปทำบ้านคุณลูกค้าเพราะว่าเราทำบ้านเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ลองวิชาเขาเรียกว่าบ้านครูบ้านครูนะครับก็มาลองก่อนปัจจุบันคุณผู้ชมผมทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่บ้าน แต่ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่บ้านของผมเนี่ยนะครับผมไปเรียนมานะครับเสียเงินโรงเรียนเนี่ยนะไปเรียนมาประมาณสัปดาห์นึงเต็มๆนะครับเรียนตั้งแต่เช้าเย็นๆทุกวันเลยนะครับวันละเก้าชั่วโมงเรียนไปประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็หลายสิบชั่วโมงนะครับเรียนตั้งแต่การต่อไฟต่อปลั๊กนู่นนี่นั่นแล้วก็การติดตั้งแล้วก็ปีนหลังคาเองอะไรเองนะครับรู้จากทฤษฎีหมดเนาะปัจจุบันบ้านผมติดเป็นสิบห้ากิโลวัตต์แบบ on grid นะครับ on grid นั่นก็คือไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็เป็นการติดที่คุ้มค่าที่สุดแล้วใครหลายๆท่านที่บอกว่าอยากติดแบตเตอรี่ผมมองว่ามันไม่คุ้มบ้านผมก็จึงไม่ติดนะครับถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ดูกันเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าผมใช้บ้านผมเป็นบ้านครูเหมือนกันนะครับติดบ้านเราหลังแรกแล้วก็ลองใช้มาประมาณสัก สองสาม สัปดาห์แล้วรู้สึกว่ามัน work มากแล้วก็อยากจะแนะนำให้คุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับติดตั้งด้วยนะครับใครที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อผ่านสอแสงทองได้เลยนะครับคุณอาจจะได้พบผมนะครับผมอาจจะไปสำรวจหน้างานให้คุณนะครับแล้วก็แนะนำคุณเป็นกันเองมากๆปัจจุบันนี้คือผมไม่ได้ไปสำรวจหน้างานให้ใครแล้วนะครับจะมีพนักงานมีทางโปรเจกต์ทางวิศวะไปสำรวจแต่ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์คุณอาจจะได้พบผมด้วยนะครับอ่ะไม่ว่าจะติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาโรงรถแบบนี้ก็ติดได้หรือจะติดบนหลังคาบ้านข้างบนเลยก็ติดได้นะครับขึ้นอยู่กับทิศว่าจะทิศไหนจะโดนแดดมากกว่ากันเอาง่ายๆเลยว่าปัจจุบันประเทศไทยนะครับพระอาทิตย์อ้อมใต้นะครับติดทิศใต้ดีที่สุดลองมาตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกแต่ถ้ามีทิศอื่นต้องติดเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับอ่ะฝากไว้ด้านล่างแล้วกันสำหรับ เอส อาร์ Solar นะครับเป็นอ่าบริษัทใหม่ของผมถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยใครอยากต่อเติม add ไลน์ด้านล่างใครอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อมาจะติดต่อผ่านสอแสงทองก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ